ยทิ้งดูดิ น่าสงสารจังเลยลูกเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะกินจ้ะ จับแล้ว
กินไหมกินไหม
ไม่ว่ามันชิ้นมันก็นอนอยู่ดีๆนะแต่เขาขับ
ต้องแบบ เขามองไม่เห็น
มาชิดมากเลยอ่ะ
เขามองไม่เห็นเขา
ชี้แล้ว ชี้
กินลูกกินเดี๋ยวจะได้ไปหาหมอ
ดีนะคะ เดี๋ยวไปหาหมอแล้วอ๋อ
ไปไหนไปไหน
นี่ไปมาเนี่ย
อ๋อ
กินลูกกินเออนะ
เออ กลัวหมีแย่งหมีไม่แย่งหรอก
นี่
ดีๆนั่งดีเจ็บเจ็บเขาเจ็บ
นี่เอ้ยทิ้ง นั่งนะนอนนอนดีกว่าลูกนอนนะนอนนะขายิ่งเจ็บอยู่
นั่งลงเร็วๆ
เออ ขาหนูเจ็บอยู่นะลูกนะอ่ะ อืม
มิ้นนั่งสิลูก
โหแต่ว่าโดนเยอะมากเลยนะขาน่ะ
มันแบบมัน
อืม
เลือดมันซิบออกมา
ต้องพาไปหาหมอนะ เดี๋ยวกินนี่นะหนูไปหาหมอนะลูกอืม อืม
มาไหมหมี
อืม
ไปเลยไปเลย
ไปเลยเนี่ยไม่ต้องมาเยี่ยมลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นยิ่งขาเจ็บอยู่ อืม
กินเยอะๆ
แล้ว
กินเสร็จก็นอน
เขาเอามารับผิดชอบป่ะเหรอ
เขาจะจ่ายค่ารักษาให้ทั้งหมดแต่ทีเนี้ยติดต่อคลินิกอยู่เพราะวันนี้วันหยุดไงไม่รู้คลินิก
อ๋อ นะ
เขาต้องลูกชิ้นนี่คือต้องให้เขามา
ตอนนี้เขารับผิดชอบอะ
รักษาที่นี่ว่าชิ้นไม่ไปไหนเลย
อ๋อคลินิกไหนเหรอ
คลินิกประจำเขาอาจจะมีอยู่ฉีดวัคซีนบ่อยๆมันเป็นคลินิกเคลื่อน
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวโอ้ที่นอนนะลูกนะหายเจ็บอยู่นะลูก
ที่ได้ไง นอนนอนกิน
นะนอนนะนอนนะอ่ะ
กินหมดแล้ว
อืมกินหมดแล้วนอนเลย
นั่งลงกินนั่งลง
นอนได้
นั่งนั่ง